เสี่ยวหมี่ส่งความน่ารักล่อใจทาสการตลาดกันอีกแล้ว โดยคราวนี้ได้ร่วมมือกับ Line Friends ในประเทศจีน เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษ Xiaomi Mi เก้า SE Brown Bear Limited Edition โดยจะเริ่มวางขายในประเทศจีนวันที่ เก้า เมษายนนี้เป็นต้นไปในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือตีเป็นราคาไทยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีโลโก้ลายหมี Brown อยู่ด้านหลัง บรรจุมาในกล่องแบบพิเศษ พร้อมกับแบตเตอรี่สำรองขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์มูลค่า เก้าสิบเก้า หยวน ตีเป็นราคาไทยก็ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับมีโลโก้หมี Brown ทำท่าทางที่แตกต่างกันอยู่บนสติกเกอร์และใบรับรองในกล่องมาให้ด้วย โดยจะมีเคสหมี Brown ให้มาในกล่องด้วยนะจ๊ะ โดยทั้งหมดนี้จะวางขายในวันที่ เก้า เมษายนนี้ที่เสี่ยวมี่มอลล์ราคาชุดละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราคาไทยที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้ระบบปฏิบัติการเป็นเวอร์ชัน MIUI สิบ ซึ่งดัดแปลงให้มีหมี Brown เป็นส่วนประกอบด้วย และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ผู้ผลิตยังมีกระเป๋าเดินทางแบบพิเศษ Sally Me ขนาด ยี่สิบ นิ้วจาก Line Friends ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราคาไทยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท วางขายอีกด้วย แต่แม้เห็นราคาเปิดมาแบบนี้แล้วก็อยากจะลุ้นให้มาวางขายในประเทศไทยบ้าง แอบอยากได้เบาๆเหมือนกันนะครับ